รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
ถ้าเฮียไล่หนูออกนะไอเนี่ยได้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ผิดหวังกับพวกคุณมากเลยอยากขี้เลอยากขี้เล ผมไม่เลือกใครแล้วผมไปแล้ว
พันล้านเลยเหรอ เงินสดๆเลยท่ามาแล้วฮัลโหลครับเฮีย อะไรนะครับ ขึ้นสี่สิบหกจุด หุ้นหุ้นใช่ไหมอีสุกอีใส อะไรนะฮะ
ฮะ เป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ย
เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกอะไรตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรครับมีอะไรบอล
จะมาหานักร้องหน้าใหม่
ครับผม
ดีเลยค่ะหนูร้องเพลงดีมากเลยจะบอกให้ครับคุณพี่ขา
คุณพี่ค่ะหนูชื่อราตรีค่ะหนูเป็นนักร้อง
บาร์บี้ค่ะบาร์บี้เสียงดีมากเลย
ค่ะ ราตรีค่ะเดี๋ยวโชว์ลูก
ร้องประกวดนะคะได้ที่หนึ่งทุกงานเลยค่ะคุณพี่
เสียงของหนูนะคะ
คุณบาร์บี้ครับถ้าคุณไม่หลบไปคุณจะโดนปลาลองผมนะฮะ
เอ่อผมว่าพวกคุณสองคนไม่ต้องแย่งกันดีกว่านะครับผมว่าทีละคนโอเคไหมครับ เอาความสามารถมาแสดงทีละคนดีกว่า
ถูกต้อง
อุ้ยความสามารถหนูเลยค่ะ
ครับ
หนูนะคะเคยจะไปประกวดร้องเพลงค่ะ
อ้าวนี่แสดงว่าความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้อง
ถูกต้องค่ะ
นักร้องในดวงใจของคุณคุณชอบใครบ้าง
แม่พุ่มพวงเลยแม่พุ่มพวงเลยค่ะ
แม่พุ่มพวง
ถูกต้อง
เคยร้องเพลงประกวดของเขาไหม
อุ้ยเกือบจะได้ร้องประกวดแล้วค่ะ
ไปประกวดตอนนั้นไปประกวดที่ไหน
เชียงใหม่ค่ะ
โอ้เป็นเด็กเหนือนี่เองประกวดเชียงใหม่
ใช่แต่
แล้วเป็นไง
น่าเสียดายค่ะรถเสียซะก่อน
บ้านเราอยู่ไหน
อยู่เชียงรายค่ะ
โอ้ยเชียงรายจะไปเชียงใหม่
หยุด
ไปต่อ
อ่ะ แล้วพอหลังจากนั้นพอคุณแบบคุณจะไปแล้วรถคุณเสีย
รถเสียค่ะขับมอไซค์ไป
เอามอเตอร์ไซค์ไป
ใช่
เอาทำไมคุณไม่นั่งรถเก๋งมันจะได้ไปเร็ว
บ้านยากจนนะคะ
แล้วมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรไป
อ๋อ คาวาซากิค่ะ
อ๋อคาวาซากิสีเขียว
หยุด
ไปต่อ
แล้วทำไมถึงไปไม่ได้มอเตอร์ไซค์เป็นอะไร
รถเสียเยอะเลยค่ะ
ไปเชื่อเขาทำไมอ่ะพี่มากับผม พี่มากับผม
ติดกับออสปากดี
อ๋อ
ต้องหยุดเลย
โอเค
แล้วมันรถเป็นอะไร
รถเสียเยอะเลยค่ะ
เป็นอะไรบ้าง
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังกระจังหน้าหลุดบังโคลนท้ายมีคัสซีคดมดกัดยางอะไหล่ไฟหน้าดับเวลาขับเครื่องอึดเวลาเบรกเสียงมาดังแอะ
ชอบ
วิ่งหยุด
สั่งสั่งสักที
มันอยู่ที่ผมผมสั่งหยุด แหม ขโมยตังค์ในกระเป๋า หยุดอยู่เยอะ ทานอะไรยังครับ อิ่มแล้วเหรออ๋อคุณไม่ต้องมาแกล้งหยุดต้องจ่ายตังค์โอ้ย ไปต่อ
เออ ชอบไหมครับชอบ
ชอบมากชอบตอนที่ว่าคุณเบรกสะบัดก็เสียแล้วคุณปกติผมได้ยินแค่แบบไฟไม่จ่ายใจไม่ชาร์จสตาร์ทพังคุณมีการต่อยอด
ค่ะ
ชอบคนนี้ชอบไหมครับชอบไหม
เอาเลยไหมคะเอาเลยค่ะ
ยัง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 
คนนี้
เอาคนนี้เอาไปร้องเพลง
ไปยืนตรงนู้น
ดูตรงนี้ก่อน
แล้วคนนู้นไปยืนตรงนี้
นี่ตั้งแต่ออกกำลังกายหุ่นสวยแล้วใส่รับตลอดเลย
ไม่คนเลย เออกินได้ทั้งตัว เงาเงาหยุด ลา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 
หยุด
เฮ้ยคุณต้องหยุดดิ
แย่งกันหยุด
คุณต้องหยุดเขาสั่งต่อ
เออเอาเอาไปต่อกัน
ลองเลยทดสอบทดสอบลูก
ความสามารถอะไรหนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อราตรีค่ะคุณพี่ค่ะ
เรียนจบอะไรมา
เรียนจบทางด้านการแสดงค่ะ
งั้นแสดงว่าแสดงไม่บทร้องไห้บทดีใจได้หมด
ได้หมดเลยค่ะคุณพี่
ไหนเสียใจ ดีใจ
อ้าว
โกรธ
อืมแก
โอเคใช้ได้มีความสามารถอะไรอีกไหมครับ
วันนี้นะคะนอกจากหนูจะมีความสามารถทางด้านการร้องเพลงแล้วนะคะหนูยังเต้นได้ดีด้วยค่ะคุณพี่
การจะเป็นนักแสดงศิลปินในค่ายเนี่ย ถามอะไรต้องตอบตรงๆห้ามโกหก
ค่ะ
คุณมีแฟนยังครับ
ไม่มีค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
ชัวร์
ชัวร์ค่ะ
โอเคไป
เพราะว่า
เพราะ
ผัวไม่ให้มีค่ะ
อ่า
ผัวไม่ให้มีแฟนค่ะ
อ๋อ หยุด พูดอย่างนี้ยังไง ไป เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราพูดอะไร
โอเค
พอหยุดลุกสมองก็ไม่รู้
ทดสอบความสามารถ
อ่ะหนูจะทำอะไรจ๊ะ
วันนี้จะมาเต้นประกอบเพลงค่ะ
โอ๊ยเต้นใครๆเขาก็เต้นประกอบเพลงได้หมดละ
เออ
รอดูลีลาของหนูก่อนค่ะ
ใช่ ฟ้าบันดาลอะไรอย่างงี้มาฝั่งนี้มาใครก็เต้นได้
เอาเล่นรีวิวประกอบเพลง
ใช่ใครก็เต้นได้
ตัวเขาเริ่มแดงแล้วนะคะ
ตัวแดง
ตัวแดงหน้าแดงเขาเขาดูเมาจริงๆ
พี่ไปนั่งตากไฟมาเมื่อกี้นั่งตากไฟ นั่งตากไฟเนี่ย
คู่แข่งคู่แข่งบีมพลังใบ
เขาคือ
อันนี้ตีพลังวาย
เต้น
อ่ะเต้นแล้วนะคะโอเคค่ะอ่ะ music มา
หยุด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 แล้วเอาดิเอาดิหยุดแล้ว
เด้อเด้งดังเด้อเด้งดัง
ไป หยุด
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
ไป หยุด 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 หยุด
เอาอย่างนี้ น้อง
คะ
อ้าย
เป็นไงตกลงแล้วเป็นไงครับ
ครับผม
ร้านผมพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บค่ะ คุณพี่ทำไมยืนตัวงอๆคะ
อ๋อปวดหลัง
ปวดหลังก็ทำหันเลย
การแสดงของหนู ถูกอกถูกใจแต่ว่า
คะ
เสียงเพลงที่จะอยู่ในค่ายเราเท่านั้น
ครับ
ที่จะเป็นตัวบ่งชี้
อืม
เอางี้ดีกว่าถ้าอยากเป็นนักร้องในค่าย
ค่ะ
ควรจะต้องร้องเพลงและทำความรู้จักกับการร้องเพลงและคีย์ตัวโน้ต
โอ้ ได้ค่ะสบายมาก
ยังไงคะ
สูงกลางต่ำค่ายเราจะไม่ใช้
อ้าว
ของเราค่ายเราจะมีการเรียนร้องเพลงมีสองคเบต
ถูกต้อง
มี ปิดกลางโบ๊ะ
ถูก
กับเจาะกลางแจ๊ะ
อืม
คุณอาจจะงงเพราะคุณอาจจะไม่ใช่ศิลปินนักร้อง
งงค่ะ
นี่ครับเราจะให้นักร้องรุ่นพี่สาคูให้ดู
สาธิต
เขากินสาคูกับคุณสาธิต
ใช่
นักร้องเหรอนักร้องเหรอ
ครับ
นักร้อง
เขามีชื่อนะ
เอ้านักร้องต้องมีชื่อสิครับมาหา
ชื่ออะไรครับ
เราเป็นนักร้องใช้ชื่ออะไรบอกเข้าไป
ตอนนั้นที่ว่าเพลงผลงานเพลงแรกที่ทำออกไปชื่อนพคุณอรุณรุ่ง
นี่
พ่อซะด้วย
นพคุณอรุณรุ่งแต่ว่าไม่ได้เฉิดฉายก็เลยเปลี่ยนเพราะมันชื่อมันเชยนพคุณอรุณรุ่งมันเชยเลยเปลี่ยนใหม่เป็นแสงทองอโนไทย
นี่ เป็นไงสองชื่อเชยพอๆนี่ขึ้นป้ายใครจะไปดูเนี่ยนึกว่าลิเกปิดวิก
เปลี่ยนชื่อใหม่อีกแล้ว
เป็นชื่อ
ผู้ดังขวัญจางเงียบเลย
แน่
อันนี้ได้อันนี้
เงียบจริง
จางเงียบเลยจริง
ๆเอางี้ดีกว่า ผมขอเรียกชื่อในวงการ
ครับ
คุณตี
ตี
อ่าคุณตีใส่หด
โอ้โห
เป็นไงแวะน่ากลัวไหม
น่ากลัว
น่ากลัว
คุณระวังตัวนะฮะ ชื่อคุณตี
ครับ
ตีใส่หด
น่ากลัว
มันจะดัง
แล้วมันจะฟุ้งอยู่แถวนั้นด้วย
คุณจะร้องเพลง
อะไรฮะ
เอาผมเลือกคำเบ็ดแรก
เจ้าขบเบ็ดไหนเพื่อเป็นวิทยาทานกับน้อง
ๆมีปิด
ปิดกลางโบ๊ะกับเจาะกลางแจ๊ะ
พอปิดกลางโบ๊ะ
ปิดกลางโบ๊ะ
ให้เขาดู
คุณจะร้องเพลงอะไร
ร่องเรือหารัก
ของคุณ
ยอดรักสลักใจ
ร้องมา
ล่องเรือมาหารักมิตรสักคน
ไม่ต้องตามขบเบ็ด
รวยหรือจนให้ใจรักโบ๊ะ เจ็ดย่านโบ๊ะ และลอยลำปิดโบ๊ะโบ๊ะ
โบ๊ะดิผิดแล้ว
สายตาแล
ร้องประจำ
หาหญิงละจริงหนึ่งปิด ตัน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 พี่สมสารหารักบาปิดโบ๊ะ
หูต้องเร็วด้วยนะ
ตัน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 มีสาวใดให้ทานรักโบ๊ะ
โอ้
เจ็ดย่านโบ๊ะ
ยัง อันนี้คุณวนเนื้อ
วนเหรอครับ อ่าผมว่าวนแล้วครับ
ประมาณนี้
ผมร่วมวนแล้วครับ
ประมาณนี้
งั้นผมขอทดสอบค่ะ
เท่งแสงทอง
อ้าว
อ้าว
ชื่ออะไรนะ
เท่งแสงทอง
คุณพ่อชื่อ
หลวงทิ้งนามสกุลแท่งทองบ้านอยู่สุโขทัย
เอาแล้ว
มีอาชีพ
ทำไร่ถั่ว
แล้วเป็นไงปีนั้น
ตอนนั้นน้ำมันท่วมยอมไม่ยอมถากถาง
เอ้า
เลยทิ้งท้องทุ่งมุ่งตรงสู่กรุงเทพทางรถทัวร์
เป็นยังไงต่อ
มาลงที่หน้าโรงหนังเฉลิมไทย
แล้วเป็นไง
มาถึงเขาทุบทิ้ง
เอ้าโธ่ เขาทำไงต่อ
เดินไปบนภูเขาทอง
ไปเจอใคร
ไปเจอไอ้เท่งเพื่อนแท้กำลังยืนตีทอม
อ๋อเหรอ
เห็นว่าเป็นเพื่อนแท้พ่อเข้าไปทักทายไอ้เท่งพูดจาถากถางพ่อโมโหได้โดดถีบ ทีบพลาดไปโดนตะทอม
แล้วเป็นไง
หัวทิ่มไปในกระโถนน้ำหมากนี่แดงเถือก
ก็โธ
คนหัวเราะกันเป็นทิวแถว
นั่น ต้องลองคุณเอาขบเบ็ดไหน
ไอ้มันไม่เท่าไหร่แล้วไอ้นี่อะสิ
ใช่มีหน้าละเท่งแสงทองพังอาจเข้ามาเลย
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
ผมเคยเป็นนักร้องลูกทุ่งเก่า
ชื่ออะไร
เท่ง
แก้วกรกฎ
คุณพ่อชื่อ
คุณพ่อ
จะร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงเสียน้ำตาที่คาเฟ่
เสียน้ำตาที่คาเฟ่
ครับ
เจ้าเขา
ไม่ไม่ผมอยากได้แบบก่อนคาเฟ่มีมุกไหมครับ
มีสิ
เสียน้ำตา
เสียน้ำตา คืออะไรเสียน้ำตา ก็เสียน้ำตาที่คาฟูอะไรเงี้ย
เฮ้ยใช่พี่
เสียน้ำตาที่บิ๊กซี
ขอโทษครับ
เสียน้ำตาที่คาแคร์
คาเฟ่
คาเฟ่
คุณจะเอาคำเบ็ดไหน
ผมเอาเจาะกลางแจ๊ะ
โอเคร้องมา
ครับ <coughs> เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองเจาะ เพราะความแจ๊ะ ต่างดิ้นรนหาเจาะ เธอได้งานแจ๊ะเป็นนักร้องอยู่ห้องอาเจาะส่วนฉันได้งานเป็นกรรมก่อน
ฮะ
เป็นก่อสร้าง กรรมกร ความรักเอ่ยต้องเลยและเป็นน้ำเจาะแจ๊ะ จนแฉะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ใช้ได้รอพิจารณา
เอาไปอยู่ในวงนะ
เอาไปเป็นนักร้อง
เอาไปเป็นตลก
ผมผมอยากจะร้องแบบเมื่อกี้ได้ไหมครับ ทำไมอะพี่
นั่งเยอะ
เฮ้ยร้องหน่อยนะอยากจะร้องอะนิดหนึ่งนะ
เป็นนักร้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับผมเป็นตลกครับอยากจะร้องอะครับ
จะร้องเพลงอะไร
จะร้องเพลงของ ครับ
เพลงอะไร
ถ้ามีเพลงเหรอ
มี
เพลงอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
อ๋ออันนั้นเพลงของคุณ
ทอมทอม
คุณทอมดัน
ดันดี
ดันโอ้ คุณทอมดันดี
ใช่ครับ
เอ่ออย่างนี้ต้องตีเข่า
ถูกต้องครับ
อาจารย์เอาคำเบ็ดไหน
เอาปิกลางโบ๊ะครับ
เป็นกลางโบ๊ะ
ครับผม
ร้องมา
จัดไปครับไม่รู้ไม่รู้จุกโกไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เมื่อไหร่จะโป๊ะ เมื่อไหร่จะโป๊ะ ไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตี
ปิด
ปิดเออตีปิด
เดี๋ยวรอพิจารณา
ได้ไหม
ขอบ้างได้ไหมคะ
ได้
ขอบ้างได้ไหมคะ
ชื่อนักร้องอะไรดี ขอบ้าง
ค่ะ
ลุงจะร้องเพลงอะไรลุง
เฮ้ยเขาเป็นผู้หญิง
อ๋อ
ผู้หญิงค่ะ
ตัวออกจะสวย
น้องจะร้องเพลงอะไรคะน้องสาว
เออเอากลับมาทำไมค่ะ
แล้วไปไหนมา
ไม่ใช่ค่ะร้องเพลงค่ะ
เลนเซอร์ไปเลนเซอร์ไปไหนมานะ
ร้องเพลงอะค่ะ
จะร้องเพลงกลับมาทำไม
ค่ะ
เจ้าขบเบ็ดไหนลูก
เอาสองค่ะ
ฮะ
สอง
ขบเบ็ดสองคือ
เจาะกลางแจ๊ะ
โอเคร้องมา
มาทำไมไอ้บ้าเจาะนวลน้องไม่ต้องกลับคืนบ่เจาะ
เช
วันจะไปไม่เจาะนี่หน้าแจ๊ะหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาแจ๊ะ
เจาะ
ในสวงพวงรู้หรือเปล่าเลือกจุแจ๊ะ
ไอ้จูแจ้ไหน จูแจ้ไหน
หนูงงค่ะ
สมาธิ
ใช้ได้ลูก
เป็ดมันทำให้ปวดหัวไงล่ะ
ได้ไหมได้ไหม
คนต่อไป
ต้องสมาธิ
ได้ค่ะ อุ้ยหนูตื่นเต้นจังเลยค่ะ
จะเอา ขบเบ็ดไหนลูก
เอาคาเบ็ดสองก็ได้ค่ะเจาะกลางแจ๊ะ
ขบเบ็ดสองคือเจาะกลางแจ๊ะ
ค่ะ
จะร้องเพลงอะไรคะ
สาวขอนแก่นค่ะ
สาวขอนแก่น
ค่ะ
โอเคผ่านเลย
นะ
ไม่ได้เจาะยังไม่ได้เจาะไม่ได้แจ๊ะเลย
เห็นแค่พูดผ่านเลย
อ๋อ
อ๋อ
ร้องมา
ค่ะ น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีแจ น้อง เป็นสาวไปเจาะได้แต่นอนตะแกเจาะยามเมื่อแรงฝันเจาะมีชายใดไพ่เดต้องจอแท้มีใครใดไพ่เดแต่จอน้องจึงเดเอินเดอเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว แหนเต็มหัวเลยลูก
ทำไมล่ะทำไมอ่ะ
นี่ดำน้ำขนาดแหนเต็มหัวเลยลูก
สมาธิ
หนูมัวแต่จอแท้อยู่อะค่ะพี่
ไม่เป็นไรลูกใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
หยุด
เดี๋ยวเข้าห้องอัดเลย
ทั้งอัดแผ่นเสียง
ยังอยู่ยังอยู่อีกคนคน
ครับ หยุด
อุ้ยขาสั่น
เซเซ
ไปซิ
ไปต่อ ผมต้องการแบบว่าเสียงทุ้มๆดูกังวานกังวาน
ยังไม่เก่ง
แบบสันติรุ่นเพ
อ่ะ
ขอฝันไฟ
โอ้โห
โอ้โหได้ด้วย ในฝันอันเหลือเชื่อ
เฮ้ย ผมขอลองได้ไหม
ได้
ขอเดี๋ยวนี้ขอ
ขอสู้ศึก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเพลงนี้ได้ไหม
ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
ฟ้าหัวเราะ
ฟ้า
แต่ว่าขอเป็นขบเบ็ดปิ๊กกังโบะ
ได้ ฟ้า หัวโป๊ะหลอกข้า จะตา
ชะตาปิ๊กโอ้โห
เออ
สรุปแล้ว
สรุปแล้วเอางี้ดีกว่าผมว่าพวกคุณทุกคนไปอยู่ที่รถแห่พวกผมเลยดีกว่าครับ ไปทั้งหมดนี่เลยครับ
ไปเลย
เดี๋ยวคุณไปเล่นตลกไปเล่นตลกอันนี้เป็นเป็นนักเต้นนักเต้นสองคนเดี๋ยวให้คุณเจ้าของร้านนี่เป็นนักร้อง
ตลกรถแห่
อุ้ยเลิศ
เป็นตลกรถแห่ด้วย
ตลกรถแห่ด้วยลงรถแห่ด้วยเลยเดี๋ยวไปด้วยกันเลยไป
ได้เลย โอเค
เอ้ยรถมารถแห่มารถแห่
ไป ไปเลย
รถไปเลยปิดงานนี้ปิดร้านปิดร้าน
ร้านร้านร้านเลย โอ้ยตลกเว้ย
มา เอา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 แน่ เอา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 แน่
ยังจะไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยฉันจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา
ลองความสามารถลองภูมิเขาดิ
ได้ครับ
ทะลึ่งอะไร ทะลึ่งอะไร รู้เลย
หุงอุ่นตุนต้มนึ่งแล้วเอาไปที่ระนองระยองยะลา
โอ้โหนี่เก่งเกินข้ามไปคนอื่น